ห้า อันดับประเทศที่มีขอทานมากที่สุดในโลก อันดับ ห้า ปากีสถาน ปากีสถานต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองที่ไม่มั่นคง เมืองใหญ่อย่างการาจีมีขอทานจำนวนมากที่ไร้ที่อยู่อาศัย ขาดโอกาสทางการศึกษาและไม่มีงานทำที่มั่นคง อันดับ สี่ ไนจีเรีย ไนจีเรียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย แต่ประชาชนจำนวนมากยังคงยากจน เมืองใหญ่อย่างลากอสเต็มไปด้วยขอทาน ปัญหาคือการทุจริตและการบริหารที่ล้มเหลว อันดับ สาม ฟิลิปปินส์ ในกรุงมะนิลาและเมืองใหญ่อื่นๆ มีขอทานจำนวนมากที่เป็นเด็กและคนชรา ปัญหาสำคัญคืออัตราการว่างงานสูง หลายครอบครัวจึงต้องส่งลูกออกมาขอทานเพื่อเอาตัวรอด อันดับ สอง บราซิล แม้จะเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่ในอเมริกาใต้ แต่ในเมืองอย่างริโอเดจาเนโร ความยากจนและความรุนแรงทำให้มีขอทานจำนวนมาก คนไร้บ้านและเด็กข้างถนนจำนวนไม่น้อย ต้องหาเงินด้วยการขอทานหรือทำงานผิดกฎหมาย อันดับ หนึ่ง อินเดีย อินเดียมีประชากรมากกว่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านคน และแม้เศรษฐกิจจะเติบโตแต่ความเหลื่อมล้ำยังสูงมาก เมืองใหญ่ๆอย่างมุมไบและนิวเดลีเต็มไปด้วยขอทาน